สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี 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 แอดกาแฟดำกับมาแล้วเนาะค่ะเนาะ มาแล้วแอดกาแฟดำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตัดให้แล้วค่ะ เพิ่นตัดให้แล้ว จังมาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะ งวดก่อนก็เข้าหก สามตรงๆ เพิ่นให้หกสามกับหกแปดเนาะค่ะเนาะ วันนี้เพิ่นจะให้ตัวไหน แอดกาแฟดำ เตรียมก่อนค่ะมาจะไปแจกซ่อง ผ้าป่า ผู้ใดสิร่วมทำบุญนำก็เชิญชวนเด้อค่ะผ้าป่าสามัคคีวันที่สิบเอ็ดเมษายน ก็ หาเงินสร้างปูกระเบื้อง วัด ป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม บ้านเจ๊แดงนี่ล่ะ ก็ ผู้ใดมีโชคมีชัยก็ เชิญได้ค่ะ ผู้ใดบ่มีก็ทำบุญก่อนเนาะค่ะ จักห้าสิบบาทจักร้อยร้อยสองร้อยหรือว่าสิบยี่สิบก็แล้วแต่เนาะค่ะได้ทั้งนั้นเนาะ ก็เบอร์บัญชีขึ้นให้หน้าจอก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ หกหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เก้าสองแปดสามหนึ่ง นะคะ บัญชีเจ๊แดง ร่วมโมทนาสาธุนำกันไปแจกซองจักหน่อยเฮ็ดคลิปนี้แล้วก็สิไปค่ะท่านผู้ชมไป นะบุญกับบุญไปเอาบุญนำกันเกิดเป็นคนมาทำคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดินซอยเหลือกันไปค่ะเนาะเพื่อนร่วมโลกซอยเหลือสังคม วัดวาอารามศาสนาแล้วก็ ไอ โรงเรียนเนาะเด็กน้อยคนด้อยโอกาสก็ทำไปค่ะเนาะ ช่วยช่วยเหลือกันไปนะ ไปเบิ่งตัวเลขกันค่ะวิ่งเงินล้านหกกับสามงวดก่อนเนาะมานำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็ได้ลงคลิปไปแล้วเด้อนะ ได้ลงคลิปไปแล้วเพิ่นวิ่งตัวไหนเข้าไปดูนะคะวิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุขนะคะเนาะ วันนี้แก๊สกาแฟดำนี่รอบก่อน นี่เพิ่นก็จัดให้ ชุด เต็มหกโตเนาะเนาะ อ๋ออันนี้คัดให้แล้วแปดสามหกสามอันนี้คือชุดเต็มแล้วก็ ชุดเต็มไม่หกโต แล้วก็ก็เข้าโต๊ดหกสาม ห้าบ่มันก็เข้าห้าหกสามค่ะ เนาะตัวโต๊ดเนาะเพิ่นให้หกสามห้ามันออกห้าหกสามก็ถูกตัวโต๊ดกันไป ทีนี้เพิ่นให้มาแปดศูนย์ห้า สามหนึ่งห้า สามเก้าห้า ทีนี้เพิ่นจับคู่ให้หกตัวหนึ่งห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าศูนย์หกแปดศูนย์ข้างล่างสามกับห้าสามห้าหกห้าสามเก้าเจ็ด เอา พูดถึงเลขตรงนี้นั่นกลับมาล่ะค่ะท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจบุญก็มาแล้วลงในคลิปถัดไปเนาะมื้อนี้สิมีเวลาบ่อ่าค่ะ ให้สองคู่เท่านั้นงวดก่อนเพิ่นให้แปดสามกับศูนย์กับหกสามไหม เพิ่นให้ แปดสามกับหกสาม หาสีไล่กันนะ สีชมพูหายไปใส่ ศูนย์ห้าแปดห้าสองตัววันนี้ แต่ว่าความมักก็น่าจะมัก เก้าห้าปะเนี่ย มักเก้าห้า แล้วก็เบิ้ลกันเบิ้ลนี่ก็คือ กันเบิ้ลน่ะกันเบิ้ลเนาะ กันเบิ้ล คือห้าห้า กันเบิ้ลห้าห้า ไปสั่งอันนั้นเนี่ยไปเฮาก็สิกินอยู่ต้มเส้น อืม สั่งคนละถ้วย ล่าง ล่างวิ่งสามตัวเดียวค่ะ ว่างวิ่งสาม สาม สามเจ็ด เห็นบ่ สามเจ็ดแล้วก็ห้าสาม มักคือกันเด้ค่ะท่านผู้ชมหาสามนี่ เพิ่นว่องให้หาสามเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริงเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริงค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิให้เพิ่นที่เพิ่นไล่มาให้เจ๊แดงเบิ่งเนาะ เพิ่นให้เล่นหาสามค่ะ แต่ความชอบเจ๊แดงคือมัก แปดห้าเด้อแปดห้า ถ้าถือโตดอีกก็สิดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวจริงเพิ่นว่าให้เน้นเน้น เน้นเน้นเก้าห้าเอ้า แต่ว่าเพิ่นเขียนในนั่นน่ะ เอ้าจังถ้าเบิ่งเอาท่านผู้ชมจังแคปหน้าจอเนาะเนาะ เอ้า คือเขียนหลายแท้เนาะเนาะ ห้าเก้าห้าสาม อ๋อ ห้าสามคือตัวเน้นบัดนี้ตัวนี้คือเก้าห้าเอา เก้า ห้า เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเดี๋ยวสิให้อ่านคำที่เพิ่นบอกกับเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาแต่ไปแจกซองเจ๊แดงจะมาลงผู้ใหญ่ใจบุญให้มื้อแลงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลาวพัฒนา ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึลาวพัฒนาสิไปลงตอนใดเนาะ หมู่ก็มาท่าสิไปงาน ค่ะท่านผู้ชม สามเก้าห้า เก้าศูนย์ห้า สามแปดห้า อ้าวเว้าหลายมันหลาย เอาอ่านนำกันค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเอาสีลง นี่จังสิอ่านได้ บ่เห็นหงคือเก่าเนาะ อ่านคำเพิ่นก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้จังมาเบิ่งในนี่ เน้นๆเพิ่นว่าเน้นๆเก้าห้าห้าเก้าล่างสามห้า ห้าสาม ว่าจะตัดศูนย์เก้าเก้าศูนย์มาด้วยกลัว เอฟ ซี ว่าหลายตัวเพิ่นว่าน่ะนะ นี่นะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าพร้อมบ่ฮึ ฮึ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า มันก็เบิดหม้องเขียนแล้ว ศูนย์เก้า โอ้ยคันผู้บ่มาเบิ่งน่ะสินั่นเนาะ นี่ค่ะ เพิ่น เพิ่นเว้าตามคำเด้คันบ่บอกเพิ่นสิว่าเนาะ เพิ่นบอกว่า เน้นเน้นห้าเก้าเก้าห้า ล่างสามห้าเพิ่นว่านั่นน่ะ แต่ใน จริงๆแล้วน่ะ เพิ่นก็ นี่แหม เก้าห้า อ๋อมันมีเก้าห้านำตัวนี้ โอ้ยเจ๊แดงตาบ่เห็นหง โอ้ย เก้าห้าศูนย์ห้าแปดห้าสันดอกบ่แม่นสองโตขอโทษขออภัยนั่นเห็นบ่คันบ่ให้เบิ่งตัวจริงก็เลยสิบ่ฮู้เนาะ เอ้า นี่ล่ะค่ะ โอ้ยเว้ามากขนคิงลุกพูดกาสิไปแจกอันซองเมื่อกี้มาแต่แจกซองนู้นบันโคกสวัสดี เออบัดนี้ก็สิไปอีกเฮ็ดคลิปนี้แล้วก็สิไปอีกค่ะท่านผู้ชม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอสรุปก็คือเก้าห้า ศูนย์ห้าแล้วก็แปดห้าแล้วเพิ่นว่า สิใส่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นำกับย่าน เอฟ ซี เพิ่นว่าหลายโตเพิ่นว่าเนาะ ก็คือตัวร่องตุกกันเนี่ยแล้วกันเอ้าท่านผู้ชมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดค่ะ เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ระบบสายตาฝ้าฟางกินได้เนาะค่ะครีม คอลลาเจนทองคำทากลางคืนค่ะ อันนี้ทากลางวันกับทากลางคืนบำรุงผิวหนาให้สดใสแดดูอ่อนวัยริ้วรอยต่างๆท่านจะดีขึ้นแน่นอนเจ๊แดงขอรับประกันเนาะเจ๊แดงหกสิบสามก็มีเหี่ยวเด้ค่ะเหี่ยวอยู่คือกันเด้แต่ว่า มันก็ดีกว่า เออมันก็ดีกว่า ดีกว่าคนอื่นๆนะคะเนาะ ดีกว่าที่เราไม่ทามากๆเลย นะคะ ดีกว่าครีมอื่นๆมากๆเลยในราคาเดียวกันเนี่ย ของดีก็คู่กับราคาแพงด้วยนะบ่มีดอกร้อยสองร้อยสิมาสู่ราคาพันน่ะนะเนาะ เอา สั่งซื้อกันเข้ามาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเขาขายได้ยังไดสองขวดสองอันสามร้อยนั่นนะท่านก็เบิ่งกันแล้วกันของเฮานี่แม้แต่ต้นทุนก็ยัง แพงกับแพงคือกันเนาะแม้แต่ต้นทุนก็ยังแพงนักหนา ของดี ซื้อมาจากประเทศ ญี่ปุ่นกับเกาหลีเพิ่นตัวยานะคะ ตัวยานี้มาจากนอกโดยตรงเด้นะซื้อมาหลายแสนหลายล้านคือกันเด้ เพิ่นซื้อมาน่ะตรงเลยจากโรงไม่ใช่ตรงจากโรงงานตรงจากเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยเด้นี่ เพิ่นเวลาเพิ่นอั่นเวลาเพิ่นอั่นสิผลิตเนี่ยเพิ่นต้องไปควบคุมโรงงานโดยตัวเองเลยค่ะ เพิ่นไปคุมควบคุมโรงงานด้วยตัวเองเพิ่นว่ากลัวเอาสูตรใส่ไม่ ไอ้เต็มกลัวเอาสูตรใส่ไม่เหมือน ที่คิดค้นขึ้นมาเพิ่นว่าเนาะคิดค้นเองเนาะสูตรเพิ่นนะ เอาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่เขามารับชมรับฟังหวังว่าท่านจะมีโชคดีไปกับแอดเจ๊แดงก็ได้จัดแล้วดิ เก่าหาเทิงลอตเตอรี่เทิงเงินนั่นเนี่ย เอาค่ะท่านผู้ชม รวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ